โอ้โดดแล้วยกแม่ยกแม่
โดดแล้วยกไปครับยกไป โดดไปแล้วโอ
โอ้ปลาคอยปลาคอปลาคอ้
ปลาคอใหญ่ครับ เอา มาแล้วครับมาแล้ว มือนี้โอ้ยยกไปครับยกไป
โอ้ยยก ยกแม่ยกแม่ยกแม่
โอ
โอ้เด็ตัวนี้โอ้้
โอ้
ประสูตรประสูตรครับพี่น้อง
โอ้ปลากระสูดใหญ่โอ้ปลาไงได้โดนไปทางเพิ่นเมืองหันนี่ ยกล้นรถกันครับพี่น้องครับ
โอ้
ว้าวโอ้ยตัวบักไงเลย
ยยกกันโอ้ย
โอ
โอ้ย้เปียกพี่น้อง
ปลาคอใหญ่ไปแล้ว
จบเลย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของบ่าวบอยคนใช้ Channel พี่ฮดินทินอีสานครับผม เมื่อนี้มาลงหนองนะครับผมมาลงหนองไอ้
โอ้คนเกี่ยวหมากเนี่ย
ยกป่าแบบเป็นหนองหนองว่าไงครับพี่น้องครับหนองธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าสิมีป่าพอได้ลุ้นกันบ่นะครับเดี๋ยวฝากติดตามเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นี้ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ
เวลาเนี่ยเก่านี่ตาเหรอเด้เนี่ย
มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ
ปลาขาวครับปลาขาว
ว่าแคบมันติดแกงตัวเดียวเลย
ปลาขาวหน่อยครับ
ตีนคอยอยู่ใส่ตัว
น่า ตัวงามๆครับพี่น้องครับ บ่ได้ลงน้ำหลายมือแล้วก็เบาเดอะบอยครับ
เพิ่น มา มาลงย่องเบิงลองเบิงครับผมเพิ่นบ่ทันได้เปิดหรอกครับผมพี่น้องบ่ทันได้เปิด
ครับ เบิ่งครับพี่น้องเพิ่นมากันหลายเพิ่นลงหนองครับมื้อนี้ครับ
หนองธรรมชาติครับบ่ได้ปล่อยปลาปล่อยหยังเด้อพี่น้อง
อยู่น้ำกันครับ ว้าวปลาคอครับนั่น
โอ้
โอ้ขวงก็มาบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ ปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง
ไว้ไว้ที่ล่ะแคบไว้ไว้ที่ล่ะน้ำใจเสียเหลียว
อ่า ปลาคอครับปลาคอปลาค้อมาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ มาแล้วมาแล้วครับ
นั่นมาแล้วพี่น้องครับหนึ่งตัวแล้วครับ
หนึ่งตัวหนึ่งตัว ได้ปนได้ปนได้ปนพี่น้องได้ปน
เออ เออ
ได้ปลาปนแล้วครับผม
ไปก็บอกหงในปีปีนี่
ครับผม
ปลาปนปลาปนครับ
เอาใส่ปลาบ้าบอย
ไปเอาไป
มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
เอามันของยังอ่ะ
เอายกยกยก
เธอผู้ใดยางพาไปหนีบ่หันนี่
ปลากับของ
โอ้ยปลาสลิดสองตัวโอ้ยปลากระเดิดสองตัว
ปลากับของเมียบไงไหม
โอ้ผุนมาแล้วครับฟังผุนครับพี่น้อง
โอ้ปลายังน่ะปลาสูตรป่ะ ปลาสูตรหรือปลายังอ่ะ
เนี่ย
แก็บ
โอ้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องครับ
เดี๋ยวนี่ออกแห้งไว้
ไอ้ไอ้
โอ้ยอีตา อีตาปลากระพอง
ไปทอดไปทอด
อีตาปลากระพอง
ไปทอดไปทอด
มาถือตะปลากระพองดีเดี๋ยวฟังนี่ไหม
ไปทอดครับ
เออมูมาได้ปลาคอทางนี่ได้ปลากระพองกับพี่น้องผม โอ
คุณพระตาคุณไอ้ผู้คุณ
้ เมืองพี่น้องเพิ่นกำลังยกครับพี่น้องครับ
ต้องยกกันครับผม
มวนหืนโฮเซลกันไปพี่น้อง เออปลาขาวมาแล้วครับปลาขาวมาแล้วครับ โอ้ ปลาขาวน้อย เออ
ใส่ละปลาบาดพี่น้องเลย
พี่น้อง
นั่นนี่เอาไว้ได้ครับเนี่ย
ไอ้
เอาเฮ็ดหยังเนี่ย
ห่วยเอาจิตมาทางพี่เนี่ยสันครับ
นี่ ได้อยู่ครับผมพี่น้อง
เออเอาใส่บ้าบอยเอาใส่
พูดอ่ะพูดอ่ะ
โอ้
อ่านมาเลย
ผุนเพิ่นว่าอะไรได้ผุน โอ้สะดุ้งปากนะแม่
โอ้พูดอ่ะพูดอ่ะไอ้
โอ้ มาคือหมานแท้สะดุ้งฟังได้แม่นั่น
สองตัวเลยประสูตร
เบิ่งครับพี่น้องเพิ่นกำลัง
กำลังมาอยู่บ่
วานนะครับมวนซืนหัวแซวกันพี่น้องวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ มาลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง เออปลาหยังบ้าบ่อย
ปลาสูตรหน่อย ปลากด ปลากระแยงครับ เนาะ
ปลาสูตรครับปลากระสูตร
สวยงามอยู่ครับ
อ่ามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ
ไอเดียนะ โอ้โดดแล้วยกแม่ยกแม่
โดดแล้วยกไหมครับยกไหม โดดไปแล้วโอ
โอ้ปลาคอยปลาคอปลาคอ้
ปลาคอใหญ่ครับ เอา มาแล้วครับมาแล้ว
พี่น้องโอ้ได้แล้วครับปลาคอใหญ่ครับ
โอ้ปลาคอใหญ่ครับ
โอ
เอาเอาไปไป
้ ได้แล้วได้แล้วพี่น้องคุณนะ
เออ
ปลาคอกำลังตำดางไอ้ตาคอ
เอา เฝ้ายกบ่าวอยเฝ้ายก
ปลาคอ
ยกยกยกหลุดน้ำกันครับพี่น้อง
ปลาคอซ้ำตำดางครับ
เออ
มันตื่นมันก็สิมา
ครับมาหลุดน้ำกันครับพูดพี่น้องเพิ่น
นี่พี่น้อง ปลาขาวครับปลาขาวก็ได้ครับ
เบิ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้องก็มาหลายครับเมื่อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบอยคนใช้ Channel นะครับห้อยดินทินอีสานเด้อครับ เมื่อนี้โอ้ยยกไปครับยกไป
โอ้ยยก ยกแม่ยกแม่ยกแม่
โอ
โอ้นี่ปลาลูกโอ้้
โอ้
ปลาสูตรปลาสูตรครับผมพี่น้อง
โอ้ปลากระสูดไงโอ้ปลาไงได้โดนไปทางเพิ่นเมืองหันนี่ เอาใส่บ้าบอยเอาใส่
สูตรปลาสูตรครับผมพี่น้อง
โอ้ปลากระสูดตัวงามๆครับ
อืม
ครับผม เอาใส่บ้าบอย เอาเฝ้ายกเฝ้ายกบ้าบอย ผุดผุดผุดปลาสูดได้ผุดผุด
ตายตาย
ยกลุ้นลุ้นกันครับพี่น้องครับ
โอ้
ว้าวโอ้ยตัวบักไงเลย
ยยกกันโอ้ย
โอ
โอ้ย้เปรียบพี่น้อง
ปลาคอใหญ่ไปแล้ว
ตบเลย
โอ้
นี่ไอ้ ไอ้ประสุนใหญ่ประสุนใหญ่ได้อีกแล้วครับ
นั่น ได้แล้วครับปลาสูตรใหญ่ครับ
ไอ้
นี่โอ้ เอา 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 หลุมบ้านแจ เอาบ่าวบอยยกล้นล้นล้นครับพี่น้องครับ
ปลาคอใหญ่ลูกปลาคอใหญ่ครับ
ลุ่นปลาคอใหญ่น้ำเพิ่น โอ้บัดนี้รอบนี้ปลาตองหน่อย
โอ้
<laughs> ปลากระป๋อง เอาเอาครับเอา
ไปทอด
นั่นเอาได้ครับนั่น
นี่ครับพี่น้อง
แหม
โอ้ปลารัสมีกับเอาได้ครับผมพี่น้อง
เมื่อยเพิ่นลงหนองหนองธรรมชาติเด้พี่น้องบ่แม่นบ่อไปเลี้ยงเด้อครับหนองธรรมชาติเพิ่นครับ ขุนบางผู้บ่าวเสือแดงเหมือนครับกำลังยกอยู่พุ่น โอ้ไปละเอาแล้ว ขาดแล้วบาดนี้ โอ้ ขาดจงขาดหลายอันละละ เอายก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 พี่น้อง
มันเขาบ่ดีเนาะหันเนาะ
โอ้
โอ้ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง
พี่น้องโอ้ยปลากระพง ปลาตะเพียนครับ
โอ้ปลาตะเพียน้
โอ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอายกยกยกสะดุ้งกวมกันพี่น้อง
ว่าแต่แหกความสะดุ้งกับความเด้อบาดนี่
อ่ามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ ปลาตะเพียนตะเพียนหนึ่งตัวครับ ผม มาลุ้นน้ำกันครับ
ปาดตัวสองบาท
โอ้
โอ้
ปุ่นครับปุ่นเบิ้งเบิ้งครับหมานแล้วครับปุ่น โอ้ หมานแล้วหมานแล้วครับ
พี่น้องปลากระป๋อง
เดี๋ยว
อ่ะเรียนนี่ไหมเนี่ย
โอ้ยปลากระป๋องแม่ เดี๋ยวเอาซ่อนน้ำเพิ่นเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
เออเออ โอ้ปลาสะทงก็ได้ปะ <laughs> เอาปลากระป๋องนี่ล่ะตัวใหญ่เห็นบ่อยู่ดอกสะดุ้งเขาน่ะ โอ้ยฟังผุนตัวบักใหญ่นึงโดดออกพุ่น
มันเป็นกลมกันอีกแล้ว
ลุ้นกันครับ
จะได้ปลาคอใหญ่เนาะ
โอ้ยปลาคอใหญ่ออกหลายตัวละเด้
เดี๋ยวกลับมาไหมครับพี่น้อง อุ้ยปลากระป๋อง
โอ้ ปลากระพอง
ไปทอดพี่น้องทอดตากแดด
เบิ่งแหน่ไปตอนซ่อนให้เพิ่นเพิ่นน้ำอายเพิ่นพุ่นน่ะปลากระพอง เอาเอายกครับ
เพิ่งพี่น้องเพิ่ง
เบิ่ง
เพิ่งพี่น้องครับ
พุ่นน่ะ
ปลาแว่นปลาแว่น
ยกบ่บ่ยก
โอ้ย
โอ้
ปลากระป๋องนี่พี่น้องเอ้ย
เอาปลากระพองนี่ละมือนี่ <laughs> บ่เห็นปลา บ่เขาบ่อยู่สะดุ้ง มันๆเด้อปูเด้อโอ้บอนขึ้นบักไงนะครับเด้
โอ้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 
โอ้ โอ้ อ่า
พี่น้อง
กาตาทายอ้ายเพิ่นอยู่
ปลาคอใหญ่ครับไปใส่นอ
บ่คอใหญ่เฮาบ่เข้าบ่
ปลาคอใหญ่มาพี่เด้อปลาคอใหญ่
หนาดังหมดเพราะคอใหญ่
โอ้ยยกแม่อ้ายยกแม่ยกแม่
ยกแม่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 
ยกยกยก
โอ้ยปล่อยมันหลวงมาสั่น
โอ้ยปล่อยมันโหลดแล้วอะแล้วบ่เอา เอาเขาคือได้แต่ปลากระป๋องแก อ่ะไป
บอกให้โยกว่าหันผมโยกผมโยกปัด
ล่มปานสิแตกตายอยู่ครับพี่น้อง
พี่น้อง
คุณละปลากระป๋องพี่น้องงามครับ เอ้าใส่มาไป
ยังก็มาลงไปอยู่นี่ด้วยตัว
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
แม่น
โอ้
มันจนจำได้จนหนีแม่ม้วนหนึ่งบ่
เบิ่งแน่
คุณพันไหนปลาบุ้ยพูดเลย้
โอ ยมาอันตะอันซ่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ไหนล่ะปลา
เอ้าโดดแล้วครับโดดแล้ว โอ้ยบัดสิได้ปลาเสียท่งตัวหนึ่ง ตัวใหญ่โดดออกเบิดล่ะ แหเขาเจ้าหวานกับกลัวมากลัวมาหล่นน่ะ คือกลางกว่า
หืม
คือกลาง
อ่า
อ่ามาแล้วครับมาแล้ว
อายุครับอายุ ปลากระป๋อง
มาเด้อปูเด้อ ปูเอ้ยยาเอ้ยอ้าวอ้าว
โอ้เอา
โอ้ปลาเสียทุ่งสองตัว
เอา ของก็ได้ครับพี่น้อง้
โอ
เอาถาเบิ้งมืออื่นกับเบิดมือถาเบิ้งเด้อน้องไง
นี่
น่าปลากุมกับมีครับ
ปลากุ้มปลากุ้มครับพี่น้องครับ
ครับอ่ามาลุ้นน้ำกันครับ มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ
ปลาขาวปลาขาว
ปลาขาวครับพี่น้องครับ
ปลาขาวปลาขาวนี่ครับ
นั่นปลาขาวตัวงามๆครับพี่น้องครับ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ว่ามันทุนเอามาทิมไปแต่อาทิตย์ก่อน
ใหญ่
เออ
เขาเข้าไปใส่มาอยู่นี่ท้องตัววะ
ลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
ปลาใหญ่ผงแพ้นั่น
มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ ปลาขาวหนึ่งตัวครับ
ปลาบ่ถือ โอ้เสียดายปลาคอใหญ่เนาะ ปลาคอใหญ่สองตัวเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามนะครับ
พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเด้อนะครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามลูกหลานบ้านห้อยดินดินอีสานบ่าวบอยคนชัย Channel ครับ มือนี้มาลงหนองน้ำเพิ่นครับ โอ้ย
โอ้ปลาสุด
ปลาตะเพียนปลาขาวครับ
ปลาตะเพียน
โอ้ โอ้
โอ้ยไอ้
โหมาแล้วมาแล้ว
นี่ ได้แล้วครับผมพี่น้องครับ
นั่นตัวงามครับพี่น้อง
อ่ะ
ใส่มาไว้ใส่
โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ปีนี้ไปใส่เอาสะดุ้งไปลงแพร่ยก
ยกยกมาบ่อย ลุ้นน้ำกันมันกันนะครับ หมูเพิ่นได้ปลาคอเหรอครับ เก็บเอาปลาขาวไปเรื่อยๆครับ นั่นมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วปลาขาวครับนั่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
นสะดุ้งสองเส้นแปดศอกเด้อพี่น้องครับ
แหล่ว่ามาที่แย่แหล่
คุณได้ครับเสือแดงพุ่น
แย่หน่อยจังหวะ
อ่ะ
กันหัน
ครับ อืมอ่า อ่า ฟังคุตึงก็ได้ดีครับเดี๋ยวแม่
ขนาดเป็นยิ้มจีบคนเดียวเนาะ
ครับเข้าดีครับ
โอ้ได้บอก
โอ้โดดออกล่ะ
ยกก่อน
โอ้ปลาขะแยงหนึ่งตัว
ยกก่อนยกก่อน
มาลุ้นกันครับพี่น้อง
แต่มันไปโรงเรียนหมู่บ้านขอเจอน้องมนต์โดนผิดไป
เฮ้ยเฮ้ยปลาคอหน่อยตัวหนึ่งครับ ปลาคอหน่อยหนึ่งตัว
หัวสะดุ้งก็แน่
ปลาหน่อยหนึ่งตัวครับ อ่า หนึ่งตัวครับพี่น้องครับ แต่ที่โจร
ได้สมคนครับผมพี่น้องปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาตินะครับ
ธรรมศาสตร์เขาบ่มีอีหยังนี่
ปลาปลาขะแยงสองตัว เออ ฟังผลเพิ่นได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับ
อู้ฟังน้ำผลครับได้ปลาดี
ครับ ได้ปลาดีอยู่ครับฟังผล มันเกิดหมุนหมุนอยู่บ่จัก
ฮะ
หมุนอยู่บ่จักมันหมุนกี่ตม กี่ตมหลาย เอาไม่แหล่เศร้าเศร้าตึกละสอนสะดุ้งละบ้านี่
ไปสันเหนือกินดังขึ้นจังไหม
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มา อ้าวนั่นปลาตองหนึ่งตัวครับ
นี่พี่น้อง
ตัวงามๆเลยครับพี่น้องครับ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยคอนทัชแนลพี่ฮรินที่อีสานเด้อนะครับผม
ผม
เมื่อนี้ถือโอกาสมายกสะดุ้งนะครับผม บ่ได้ลงน้ำโดนแล้วครับผมมื่อนี้ก็ถือโอกาสครับมือว่างครับ
ครับผม
ถือมือพี่น้องเพิ่นลงปลาพอดีครับผมพี่น้อง
โอ้ยแหพ่วงเลยไหมเป็นปุ่มขึ้นเลยพุ่น
อ่ะไอ้
เอาลุ้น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 ครับ
เหมือนปลาบู ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยคอนชัย Channel นี้นะครับ
ครับผม
ถ่ายถ่ายเอาภาพ
เบิ่งพี่น้องครับได้กันสุขุสุขคนครับพ่ออยากพ่อกินนะครับมื้อนี้
แคปเอาภาพ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยกระเสียไว้สมีสกอนเดอร์นะครับผมพี่น้อง
อ้าว
อ่า
อ้าวปลาขาวปลาสุดท่งครับ โอ้โห ปลาขาวเอาแนวบาบ่อย
ปลาเทียนให้ ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
จุ่มก่อนจุ่มก่อน เพิ่นยกตัวนี้มันก็มาบอนที่นี่
เอาใส่ปลาปลาบาดเนี่ย
มันยกตัวนี้มันก็มาบอนอยู่อีกจุดหนึ่ง อ้าวปลาซบทุ่งตัวนี้ แม่นอยู่ว่าจังต้องไปยกกลางคือเพิ่นว่าจัง อ้าวครับ
สวัสดีครับ
โอ้ตัวอ้วนเลยพี่น้อง
สบท่งสบท่งครับ
น่า
นี่สองตัว
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยครับผมบ่าวบอยคนแชร์ channel วิ่งเขาเรียนที่อีสานนะครับผม
ครับผมโอ้
ปลาข้อบอย
บ่ปลาปลาสูตรปลาสูตร เอายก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  ยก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 
สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ช่วยสมีสกอนครับผมเดี๋ยวให้ พี่พ่อดินมา โพปาพี่น้องมาพูดคุยนะครับผมทักทายพี่น้องเด้อนะครับผม
ครับผม
ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณหลายๆครับที่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมด้วยครับผม
สวัสดีครับ ยกเบิ่งกันนะก่อนสิปิดคลิปบ้าบอย ได้ปะ เอ้
ซิ่ว
ย
เสียงกูว่าไปทางหลังพุ่น